สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel AssMax ผ่านทาง YouTube ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นอนิเมะที่ผมแบบชอบมากนะครับ แล้วผมก็เคยแนะนำน้องๆไป แล้วพอดีว่าเกมนี้มันลงมาใหม่เนี่ยน้องๆก็มาแนะนำผมให้ไปเล่นนะ เออเดี๋ยวผมชอบมากเลยอนิเมะเรื่องนี้นะที่ใครถ้าไม่เคยดูการ์ตูนนะ ผมแนะนำเลย นี่เป็นเรื่องที่แบบคือถ้าเราเป็นคนที่เล่นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เราจะชอบ เราจะชอบอนิเมะเรื่องนี้มากครับ เพราะว่ามันมีการแบบพัฒนาหมู่บ้านแบบว่าสามารถอัปเกรดพวก monster ให้กลายเป็นแบบระดับสูงขึ้น ซึ่งมันแบบมันเห็นแล้วแบบ รู้สึกดีอะรู้สึกมีการพัฒนานะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าเกมก่อนแล้วกัน ตอนนี้ยอดดาวน์โหลดอยู่ที่เอ่อหนึ่งแสนนะครับ แสดงว่าคนน่าจะเล่นกันทั้งประเทศไทยแล้วแหละ นะครับ มีผมนี่แหละที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะ <laughs> เทนสุระ King of Man อ๋อ King of Monster อืม โอเค ก็ต้องบอกเลยว่าการเข้าเกมเนี่ย ค่อนข้างนานนิดนึง เพราะว่า มันต้องใช้ระบบที่ใหม่กว่าปกตินะครับ นี่ตอนแรกผมเล่นแบบ สามสิบสอง บิตมันเล่นไม่ได้นะ ต้องเล่นแบบ หกสิบสี่ บิต นี่อาจจะเป็นเกมแรกด้วยซ้ำที่แบบว่า เล่นแบบ หกสิบสี่ บิตนะครับ เพราะว่าผมไม่เคย ผมไม่เคยเล่นแบบ หกสิบสี่ บิตมาก่อนเลย นี่ครั้งแรก นี่เกมแรกเลยนะครับ ที่ผมจะเล่นผ่านทางมือถือ นะ หลายคนอาจประสบปัญหาการหลุดออกจากเกม หรือไม่ก็ปัญหาอะไรต่างๆ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะไม่มี นะครับ ถ้ามีปัญหาก็ให้เปลี่ยนเป็นแบบ หกสิบสี่ บิตนะครับ โอเค โอ้โห โหลดนานนะ ตัวเกมค่อนข้างใหญ่นะ ผมว่า มันน่าจะมีรายละเอียดเยอะครับ ก็เลยโหลดขนาดนี้นะ โหลดเอาไปเอาตาย โอเค มา มารอไปด้วยกันนะครับ <laughs> อ่า โอเค สุดยอดเลย เอ่อ กดยอมรับก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ยอมรับข้อตกลงนะครับ ก่อนที่จะเข้าเกม โอเค เรายอมรับแล้ว เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวขอสร้างตัวละครก่อนแล้วกันนะครับ
悪いスライムじゃないよ。
อ่า อันนี้เป็นเนื้อเรื่องเริ่มต้นนะครับผม ผมขอคุยไปเรื่อยๆก่อน
シズさん。
ไม่มีภาษาไทยเหรอ โอ้ my god นี่ผมลงแบบภาษาอังกฤษเหรอครับ ใช่ไหม ที่บอกอะไรกันเนี่ย มีอะไรโผล่มา โหนั่นมัน เทพแห่งไฟ
伝説の英雄。
เออ อันนี้เป็นช่วงของกลางๆเรื่องแล้วนะ เทพแห่งไฟเนี่ย แล้วก็จะมีสลาม สลามมาแบบว่า ไอ้สลามนี่เก่งมากทนไฟได้แบบ มันกินอะไรเข้าไปมั่วหมดเลยแล้วแบบว่ามันมันเก่งขึ้นยิ่งกินยิ่งเก่งอ่ะอืม ไอ้ก็เป็นการต่อสู้ครั้งแรกอ๋อการเล่นก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม จัดไปไฟนี้ก่อนเลย ทีละตัวโอ้โหภาพแบบสามมิติ เฮ้ยอย่ากระตุกดิโอ้ โห โคตรเท่ เป็นภาพแบบสามมิตินะครับเฮ้ย สุดยอดป่ะ เฮ้ย มันได้นะ โอเคครับ ก็ ลอยมันสู้เสร็จแล้วกันตอนนี้ผมไม่ต้องกดอะไรแล้วนะ เออนี่รอบที่สอง โอ้มาละหัวหน้ามันมาละ หัวนี้ตีไม่เข้าเลย ว้าเอาค้าง ตายกันหมดเรียบร้อย
大丈夫じゃ
นี่มาแล้วมาช่วยแล้ว
安心しろ。
นี่พระเอกครับพระเอก
俺が倒す。
นะเปิด skill Predator ก็คือ skill กินนั่นแหละนะกินมันเข้าไป นะครับ เรียบร้อย <laughs> ก็จบนะ
ねえ、う、ほん、俺は。
เรียบร้อยเราก็กินมันไปละตอนนี้เราต้องตั้งชื่อแล้วนะว่าชื่ออะไรนะครับผมจะใช้ชื่อว่าจะชื่อว่าอะไรดี เอ่อเอ้ยหน้าจอมันมันขยายปะเนี่ย พูดนะครับ นี่โปรแกรมที่ผมเล่นนะฮะ ผมตั้งชื่อว่าอะไรดี อืมเอาเป็น ภาษาไทยได้ไหม หนังหมาเออลองตั้งดู อ๋อตั้งไม่ได้ต้องตั้งภาษาอังกฤษครับ AssMax แล้วกัน อู้ เอาระดับ High Def แล้วกันนะครับ Ultra High Def มันอาจจะแรงไปนะครับสำหรับ
私は静江、お願い。
เอฟเฟกต์อะไรเงี้ย
いい私、
นะฮะ
私このせだから最後に
ถ้าใครที่ดูอนิเมะเนี่ยก็จะ
いえ、ユニいえ、
รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ
し、えー、そ、そだけ
สำหรับ เอ่อตอนนี้นะครับ
せ、俺はこ、
ก็คือผมไม่อยาก spoil นะเอาจริงก็คือมันตายนั่นแหละ นะครับไม่อยาก spoil เลย
し、
เนี่ยแล้วทีนี้แบบ
約束した。
ไอ้พระเอกที่เป็นสลามเนี่ยก็ใช้ร่างของอีตัวเนี้ยนะครับผู้หญิงเป็นแบบมี ร่างกายเป็นของตัวเองอือฮึ แต่ว่าก็จะไม่สามารถใช้ความสามารถอะไรได้มากอะนะอืม ต้องกลับร่างสลามเท่านั้น โอเค ก็
おお、俺がスライムに見えるのか。
จบ บทแรกนะครับตอนนี้ก็เหมือนว่าจะ เข้าสู่เกมแล้ว แต่ที่ผมอยากรู้เลยเนี่ยก็คือว่า มันมีภาษาไทยหรือเปล่า นี่ผมไปโหลดมาเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าคือจริงๆมันอาจจะมีภาษาไทยแต่ผมไปโหลดแบบภาษาอังกฤษมานะ เออผมละจื้นเลย ลุยครับผมมีค่าพลังเยอะครับ มี auto ด้วยเหรอ อ๋อมี auto ด้วยโอเค อยู่หมู่บ้านของพวกออกนะครับตอนนี้ <laughs> มันจะเป็นยังไงวะเกมนี้ผมอยากรู้มากเลย นะแต่อนิเมะสนุกมากเลยนะ บอกเลยอนิเมะสนุกมาก นะครับ มาดูกันว่าในเกมจะเป็นยังไง อ่า นี่แหละออกนะครับ มันต้องสู้กับไอ้นี่เหรอทำไมมันดูอ่อนจังวะเนี่ย เฮ้ยอย่าไปทำมันเลย ดูอ่อนมากเลยนะ สัตว์ อือหือเปิด skill โอ้โห เรียบร้อยตายไหม โอ้ย มันจะดีเหรอ เรียบร้อยเออ โอ้โห แจ๋วเลยครับ victory นี่เราไปกับใครไปกับไอ้ไอ้ตัวเนี้ยนะไปกับออกตัวหนึ่งเนี่ยนะ อันนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วครับ โอเค skip เอาละ <laughs> ยัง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 ไม่ถึงอารมณ์ยังไม่ถึงผมว่ามันยังแบบยังงงๆอยู่อ่ะอืมยังแบบว่ายังไม่แบบระเบิดความรู้สึกอะไรมากเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างโหลดช้าไปหน่อยนะโหลดโหลดหน้าจอโหลดมันน่าจะพึบไปเลยนะแต่เนี่ยอาจจะช้าไปหน่อย
俺がスライムに見えるのか。
Summon อันนี้อาจจะสุ่มตัวละครนะครับผมอ่าลองสุ่มฟรีดูตัวหนึ่ง จะได้ตัวอะไร ปึ๊บ ป้าบเขาให้
見直した。
เฮ้ย ออกผู้หญิงนะครับออกผู้หญิงระดับ A โอเคอยู่นะระดับ A นะ ใช้ได้ แต่สูงสุดคือระดับ S นะครับนี่คือระดับ S นะไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้มันเป็นระดับ S แล้วมันเป็นแบบว่า
俺がスライムに見えるのか。
เขาเรียกว่าอะไรเป็น เป็นเผ่าที่แบบเป็นเผ่านักสู้อ่ะ ไปกันเลยไปต่อใช่ป่ะ โอ้ ตอนนี้เรา ลงต่อสู้ได้สามคนแล้วหรือเปล่าตอนนี้ ใช่ไหม ไม่รู้ครับ ลองดูครับผม คือเรื่องนี้เนี่ยมันแบบมันมีแค่สองซีซั่นเองนะหรือไม่ก็อาจจะหนึ่งซีซั่นนะแต่เป็นเรื่องที่สนุกมากนะครับ เป็นไปได้อยากลบความทรงจำออกแล้วก็ดูอีกรอบนะ <laughs> เพราะความรู้สึกในขณะที่ดูเนี่ยมันมันรู้สึกดีมากครับ เอ๊ะตัวละครใหม่มาแล้วเนี่ย เอาลงมาสู้ยังไงอ๋อนี่ไงจัดทีมใหม่นะครับผมลากลงไป confirm โอเค ตอนนี้เราก็มีสามตัวแล้ว จัดไป เอาไงดีเอานี่เลยแล้วกันใส่นี่ก่อน ไอตัวนี้ ไอตัวนี้เหรอ โจมตีตัวข้างหลัง ฟวบ อุ้ยค้าง เออโอ้โหพลังพลัง นี่ โอ้ตีกระจายด้วยเจ๋งเลย โอ้โห เสร็จไปหนึ่งครับผม อืมชวิงได้ด้วย
首を洗って待ってろよ。
ปิดฉากมันซะ มันเป็นแนวคล้ายๆ turn based นะแต่ว่าภาพมันเป็น สามมิติอ่ะ อืมภาพเป็นสามมิตินะครับ แต่เป็น turn based เอ้ยผมชอบนะผมชอบ turn based นะอันนี้ไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับแต่ว่าเป็น turn based แบบที่ผมชอบเลยนะครับเนี่ย
おいお前ら、
แจ๋วเลย
事情は知らんが、うちの奴らが失礼したな。
เอา skip ก่อนแล้วกัน นี่แหละไอ้พวกเผ่านักสู้นะฮะอันนี้ นี่คืออะไรอ่ะ อะไรไม่รู้ฉากนี้ เข้าไปสู้อย่างเดียวเรา <laughs> จัดมัน โอเค พร้อมละตัวนี้ดีนะแบบว่ามี ตีกระจายนะครับก็ต้องใช้ไปใช้ตีกระจายไปนี่แหละ เออเปิดท่าไม่ตายกระโดดทุบ อือ ได้อยู่ได้อยู่
こんなに簡単に。
ตายเลยเหรอเฮ้ยเจ๋ง นี่แยกล่าง อือหืออือหือ มันเป็นเผ่าแบบเผ่ายักษ์นะเผ่าแบบเผ่านักสู้อ่ะอืม เฮ้ย มันล่อลวงเรานะเนี่ย
首を洗って待ってろよ。
เฮ้ยตัวหลักเราโคตรโหดเลยว่ะ โหดมาก
勝ったな。
อย่างกับเล่นเกมในคอมนะเอาจริง นะครับนี่เป็นเกมมือถือนะอย่าลืมนะ เกือบลืมไปเลยว่ามันคือเกมมือถือนะครับ
リムル様、シュナです。
เฮ้ยอะไรอ่ะได้ตัวละครใหม่มาเหรอเฮ้ย
あんなに簡単に。
สุดยอดไปเลย มันต้องงี้สิครับ โอเค เดี๋ยว ลุยเลยครับลุยเลย
心のしないか？そろそろ俺の言い分も聞いてほしいんだ。
เดี๋ยวผมเอ๊ะมันลงได้กี่ตัว กี่ตัวก็ได้หรือเปล่า ถ้าลงได้แค่สามเดี๋ยวต้องเอาตัวมาแทนนะครับ อ่าฮะ โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยน อ๋อ ลงกี่ตัวก็ได้ ใช่หรือเปล่า <laughs> อาจจะได้แค่นี้ตอนเลเวลเท่านี้นะครับอ่าลองดู skill อะไรดีอ่ะ ผมว่าไอ้ตัวนี้ดีกว่า นี่ดวลกันครับดวลกันดวลกัน มันใช้มาเราใช้กลับอะไรเงี้ย อือหือ เปิดดาบ โอ้โหอืม ตัวหลักของเรานี่มันโหดอยู่แล้วนะมันโหดอยู่แล้ว
首を洗って待ってろよ。
<laughs> เออแจ๋ว โหตีไม่เข้าเลย นี่เป็นสายป้องกันนี่หว่า เฮ้ยนี่หมุนจอได้หมดเลยเหรอ นี่ทำอะไรฮิวเหรอ เพิ่มเลือดหรือเปล่า งง งงมาก ลองใช้ท่าของไอ้ตัวนี้ดูไม่เคยเห็น มันคือท่าอะไร โอ้โห ไอ้ยักษ์ ท่าของยักษ์ออกนะฮะ อือหือมันสวนมาก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เรียบร้อยมั้งตายมั้งเนี่ย ยัง ยังจะใช้ skill เออ โอเค
今回は何としても活躍し、
แจ๋วเลย
目立たねばなりません。
แม่ ดีดีดี สู้ไปเรื่อยนะครับสู้ไปเรื่อย เลเวลห้าแล้วนี่หว่า
あなた様の配下
อ้าวได้ตัวละครใหม่มาโว้วสุดยอดเลย
極まらせて。
มันต้องงี้สิมันต้องงี้สิ แจ๋ว เยี่ยมยอดครับ อืม เอา ติดอยู่อย่างเดียวเลยก็คือการโหลดเกมนี่แหละผมว่า นานไปหน่อยเนาะ โหลดเกมนานไปหน่อย
おお、俺がスライムに見えるのか。
ทุกอย่างดีหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูตัวละครก่อนอ๋อนี่ไงตัวละครใหม่ ว้าว แล้วไงอัปเกรดให้กินยา อี พี อัพไปเลย เลเวลเจ็ดครับผมแจ๋ว โคตรโหด
おお、俺がスライ
ไปต่อเลยเหรออุ้ยเอาจริงดิ ไปก็ไปดิครับ ได้ตัวละครใหม่มาแล้วได้ลองซะหน่อยนะครับ ลองตัวละครใหม่ อยากปรับภาษาไทยอยู่แต่มันแบบแนะนำผมไม่หยุดเลย ผมต้องเล่นตามมันไปเรื่อยๆนะเนี่ย <laughs> เออบทแนะนำนี่แบบว่า ใส่เรายับจริงๆ ผมติดอยู่อย่างเดียวเลยคือโหลดเกมนานไปนิดหนึ่งนิดเดียวจริงๆน่าจะเร็วกว่านี้เป็นเป็นเพราะเครื่องผมไม่เปล่าวะ อ๋อต้องเอาตัวละครเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่เหรอโอ้ว้าวสุดยอดไปเลยซามูไรด้วยโคตรเจ๋ง ใช้ skill ของมันได้ไหม ไม่ได้หรอ เถอะ เอาเลยนี่ skill ตีกระจายนะครับต้องจัดก่อน เปิดก่อนเลย โดนสามตัวเป็นไง เออ เบาๆไม่ตายสักตัว ที่ผ่านละ ฮิวฮิวฮิว ว้า อะไรไม่รู้
首を洗って待ってろよ。
ใช้ skill ไม่ได้นะครับตอนนี้ เฮ้ยไปแยกกันตีทำไมเล่า โธ่ อ๋อ unlock ด่านหนึ่งถึงหกจะสามารถเพิ่มความเร็วได้นะครับ นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วนี่ skill skill มาดูกันว่าเป็น skill อะไรนะครับ เฮ้อนี่ เปลวเพลิงเปลวเพลิงโอ้โหโคตรโหด มันใช้ไม่ได้เริ่มต้นเพราะอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวมันจบเร็วนะครับเฮ้ยตัวนี้โหดมากเลยว่ะสุดยอด แจ่มเลยฮะ เฮ้ย โคตรโหดเลย พวกนี้เป็นพวกออกนะฮะ <laughs> เฮ้ยแจ๋ว อันนี้ด่านน่าจะด่านสุดท้ายแล้วครับถ้าเคลียร์ด่านนี้ได้ก็คือ
決めたのか？
จะสามารถเปิด auto ได้แล้ว อืม let's go เฮ้ย เอา ค้างบ่อยนะเนี่ย เออนี่ไงมีอธิบายด้วย Ready อ๋อมันเอาได้ห้าตัวนี่หว่ามันเอาลงได้ห้าตัวทั้งหมด ผมจะต้อง
今日の晩飯はトカゲに決定っす。
เอาเชี่ยไม่ทันว่ะ ใส่ skill ไม่ทันว่ะ มันเปิดก่อนเลย
覚悟。
ทุบมัน ทุบแบบกระจุยก่อนเออ ตีหมูไว้ก่อนนะ ไอตัวนี้เก่งด้วยจะฆ่ามันก่อนแต่ฆ่ามันไม่ได้ แข็งเกิน
首を洗って待ってろよ。
ไอ้บ้าเอ้ย สู้เขาสู้เขา อันนี้เป็นตัวที่มันแยกออกมาเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องไปตีก็ได้นะ นี่เป็นหัวหน้านะยูยูเนี่ยเป็นเป็นแบบสีขาวนี่เป็นหัวหน้า ใช่ไหมผมไม่จำไม่ค่อยได้นะนี่ต้องเจอ skill นี้นี่ skill นี้เลยเสาเพลิงครับเสาเพลิง โอ้นี่กิ่ง เออเป็นไง โหดจัด หมดครับอูมันโหดเกิน มันโหดเกินไปไหมทุกคนผมว่ามันโหดเกินไป นะครับ บางทีมันก็โหดเกิน มันเอาลงได้ห้าตัวนี่หว่าใช่ป่ะ โอเคผมว่าผมน่าจะตั้งภาษาไทยได้แล้วแหละ น่าจะไม่ให้เราทำอะไรแล้วใช่ไหม หรือว่ายังให้ทำอยู่ <laughs> ยังจัด อืม ผม ผมต้องไปปรับอะไรหรือเปล่าวะ คือปกติทุกคนโหลดนานแบบนี้ไหมครับทุกคนเวลาเล่นเนี่ยโหลดนานแบบผมไหม
俺がスライムに見えるの。
ผมรู้สึกผมโหลดนานมากสำหรับเกมนี้ ก็ดีนะแต่ว่ามัน <laughs> โหลดนานอย่างนี้ไม่ไหวนะ อาจจะเป็นเพราะเครื่องเราช้าหรือเปล่าครับใช่ไหม
おお、俺がスライムに見えるのか。
ซัมมอน เฮ้ยเอาจริงดิอาจารย์ไป อาสุ่มเลย ขอตัวหนึ่งที่โหดๆระดับ S เลยจะได้ปั้นยาวๆระดับ S ตัวหนึ่งจัดไป อืมมันต้องได้แน่นอนอยู่แล้วระดับ S สักตัวมันมีตั้งห้าตัวเอามาใช้ก่อนตัวหนึ่ง ใช่ไหม มันต้องได้ดิ
命張って冒険者やってるんです。
อีเลน ตุย อ้าวอุ้ยได้เศษด้วยเหรอ ฮะ เอาหมดแล้วเหรออ๋อ ระดับ A สองตัวสามอ๋อระดับ A สามตัว ได้ระดับ A มาสามตัวนะครับ เออ โอ้โห ไม่มีระดับ S เลยระดับ S ตัวเดียวก็ไม่ได้
おお、俺がスライムに見えるのか。
เอาจริงดิใช่เหรอ
ま、そうなんだけど。
ระดับ S ตัวเดียวก็ไม่ได้เหรอ เฮ้ย อ๋อเอาสองตัวมารวมกัน ก็จะเป็นสามดาว เออ เอาหลายตัวมารวมกันจะเป็นยังไง เฮ้ย เป็นสามดาวจริงด้วย โอ้ อะไรเนี่ย เอ้าเหมือน เหมือนจะเต็มแล้วว่ะ กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย แต่คือยังไงมันก็มันไม่ใช่ระดับ S อ่ะ มันคือระดับ A อยู่ดีเนี่ย มันเป็นสีม่วงอ่ะ มันขึ้นเป็น S ไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะเอาตัว A มารวมกันนะครับ ให้ตายเถอะว่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอลบเกมทิ้งก่อนแล้วกัน
お俺がスライムに見えるのか。
ถ้าเล่นครบเจ็ดวันจะแจก
そうなんだけど。
ระดับ S ตัวหนึ่งนะครับ เออ ใครที่แบบเล่นยาวๆก็เล่นได้นะครับผม นะ เออ เล่นได้ยาวๆเลยเกมนี้ผมบอกเลยสนุกนะ เป็นเกมแนว turn-based ที่แบบว่าน่าสนใจมาก
今何かしたのか？
นะครับ อีกอย่างที่น่าสนใจคือภาพมันสวยแล้วมันเป็นสามมิติ นะ อันนี้คือแบบประทับใจผมมาก นะ แต่ว่ารู้สึกเหมือนเครื่องผมมันไม่ค่อยไหว มันแบบ
今何かしたのか？
มันมันโหลดนานนิดนึงอ่ะ เออ ผมว่าเครื่องผมน่าจะไม่ไหวสำหรับเกมใหม่ๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวรออัปเกรดให้มันแรงกว่านี้ก่อน เดี๋ยวมาเจอกันสำหรับเกมแบบแนวนี้นะ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ See you again กูบ๊ายบายครับผม อู้สนุกนะ จริงๆ อยากจะเล่นยาวๆเลยแต่ว่าตอนนี้แบบไม่ค่อยมีเวลาครับนะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องผมกันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เฮ้ยได้อยู่